ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคาอัปเดตแหล่งรวมข้อมูลข่าวสารรถยนต์ใหม่ รีวิวและการอัปเดตเกี่ยวกับรถรุ่นล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ที่กำลังเป็นกระแสอย่างมากในตอนนี้ นั่นคือ Suzuki Swift รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถแฮชแบ็กยอดนิยมที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งภายนอกและภายใน พร้อมฟีเจอร์ล้ำสมัยที่จะมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือกว่าเดิม เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอก Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมรูปลักษณ์ที่สปอร์ตทันสมัยและโดดเด่นยิ่งขึ้นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ไฟหน้าเลดทรงเพรียวและกันชนหน้าที่ดูโฉบเฉี่ยวช่วยเพิ่มความดุดันให้กับรถ ขนาดตัวรถยังคงกระทัดรัดเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมือง แต่มีเส้นสายรอบคันที่เพิ่มความปราดเปรียวและความหรูหรา ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่และตัวเลือกสีสันที่สดใส ช่วยเสริมความเป็นเอกลักษณ์ให้กับ Swift รุ่นนี้ได้อย่างชัดเจน ในส่วนของขุมพลัง Swift สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบ Mild Hybrid รุ่นใหม่ ซึ่งเป็นการผสานการทำงานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็ก ช่วยให้รถประหยัดน้ำมันมากขึ้น ลดการปล่อยไอเสียและยังคงความแรงและสนุกในการขับขี่ ระบบช่วงล่างถูกปรับปรุงให้เกาะถนนดีขึ้น นุ่มนวลมากขึ้นทำให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจทั้งในเมืองและทางไกล เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร Swift ใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียมยิ่งขึ้น ด้วยวัสดุที่มีคุณภาพสูงและการออกแบบที่ใส่ใจในทุกรายละเอียด หน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay ระบบสั่งงานด้วยเสียงแบบใหม่การชาร์จไร้สายและพอร์ต ยู เอส บี ซี ถูกติดตั้งมาเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานสำหรับคนยุคดิจิทัล ด้านระบบความปลอดภัย Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า ได้อัปเกรดเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างเต็มรูปแบบเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมระบบช่วยดึงกลับอัตโนมัติ ระบบตรวจจับจุดอับสายตากล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยเบรกอัตโนมัติทั้งหมดนี้เป็นการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยให้กับรถในระดับราคาเข้าถึงได้ หากพูดถึงพื้นที่และความสะดวกสบาย Swift ใหม่ยังคงเป็นรถที่ให้ความกว้างขวางและใช้สอยได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลังที่นั่งสบาย หรือเบาะหลังที่พับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล อีกหนึ่งจุดเด่นของ Swift รุ่นใหม่คือการเก็บเสียงที่ดีขึ้น ตัวถังและโครงสร้างได้รับการออกแบบใหม่เพื่อลดเสียงรบกวนจากภายนอก ทำให้การเดินทางเงียบและผ่อนคลายมากขึ้น ไม่ว่าจะขับผ่านถนนที่มีเสียงดังหรือความเร็วสูงก็ยังรู้สึกสบาย ด้านอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นหนึ่งในรถที่ประหยัดน้ำมันมากที่สุดในกลุ่ม ด้วยเทคโนโลยีไฮบริดรุ่นใหม่ทำให้สามารถวิ่งได้ไกลขึ้นโดยใช้เชื้อเพลิงน้อยลง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถใช้งานประจำวันแต่ยังต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว โดยรวมแล้ว Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า คือรถแฮชแบ็กที่ลงตัวในทุกด้าน ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีความปลอดภัยความประหยัดและความสนุกในการขับขี่ไม่ว่าคุณจะเป็นคนเมืองนักศึกษาหรือผู้ที่กำลังมองหารถคันแรก Swift รุ่นใหม่นี้ก็ตอบโจทย์ทุกความต้องการได้อย่างครบถ้วน ขอบคุณที่รับชมรีวิวรายละเอียดเกี่ยวกับ Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า กับพวกเราหากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องคาอัปเดตเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจจากทั่วโลก